เราจะประเมินราคาให้คุณก่อนว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าคุณพอใจเราค่อยหลอมนะครับเดี๋ยวเรามาดูวงนี้วงนี้เมื่อกี้ได้ยินว่าไม่ใช่ทอง
ครับ ใช่
ไม่ใช่ทอง
ไปมาสองร้านแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเช็คดูก่อนว่าใช่ทองหรือเปล่าครับแต่ที่สำคัญผมได้ยินแว่วว่า สองพัน เส้นนี้ สองพัน
สองพันสามพัน
เชียงราย สองพันสามร้อย
ก็ว่ากันไป
โอ้โหหลับหูหลับตาให้ไว้ไงครับถ้าสร้อยเงินก็น่าจะได้อยู่ครับผมเช็คแล้วเป็นนาคที่เหลือเราไปดูเปอร์เซ็นต์กันเท่าไหร่ครับแล้วจะขายได้เท่าไหร่ขอบคุณ เอฟ ซี จากเชียงรายนะครับที่ยอมให้ออกหน้าครับแค่ได้ยินคำว่าเชียงรายผมก็ขอทำคอนเทนต์เลยครับเพราะว่านานๆจะมีลูกค้าจากแดนไกลมาหาไทยมาวินที่สุพรรณนะครับไปดูกันหน่อยครับว่าเส้นนี้กี่เปอร์เซ็นต์และประเมินราคาดูกันนะครับ
สี่
อันนี้เช็คมาแล้วนะครับ สามสี่ ทุกจุดเราจะเปิดประเมินราคากันสักแป๊บนะครับว่าเส้นนี้จะได้เท่าไหร่ดูน้ำหนักทั้งหมดเลยครับว่ากี่กรัมครับ น้ำหนักทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ สิบบาทนิดๆนะครับอ้าวประเมินหน่อยไม่ขยับกล้องหรอกฟังแต่เสียงนะครับน้ำหนักครับเดี๋ยวเราไปชั่งกันดูอีกทีก่อนหลอมนะครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย ประเมินที่สามสี่
สำหรับเส้นนี้ประเมินที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน จาก สองพันสามร้อย ประเมินออกมา หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน หลอมไหมครับ
หลอมครับ
หลอมครับโอเคครับ
กู้ศักดิ์ศรีกู้ศักดิ์ศรีผมกลับคืนมา
กู้ศักดิ์ศรีกลับคืนมาโอเคครับให้ไปได้ยังไง สองพัน โอ้โหรู้สึกหน้าแดงครับน่ากูจะแค้นใจครับเดี๋ยวเราไปหลอมพร้อมกันครับว่าเส้นนี้จะทำเงินได้เท่าไหร่ไปกันเลยครับน้ำหนักพร้อมเลยครับเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้าหก เราไปหลอมกันเลยครับว่าจะคงเหลือราคาเดิมหรือเปล่าเราคิดน้ำหนักหลังหลอมและเปอร์เซ็นต์หลังหลอมนะครับไปกันเลยครับเข็มขัดหน้าเส้นนี้นะครับไปลองไปขายอยู่ที่ร้านได้ สองพันสามร้อย นะครับผมอยากจะเตือนคุณนะครับตอนนี้คุณอาจยังไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเมื่อใดมีร้านอย่างผมเกิดขึ้นทุกจังหวัดถึงตอนนั้นคุณได้รับผลกระทบแน่นอนถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนนิสัยแบบนี้นะครับเขายอมเดินทางจากเชียงรายเพื่อมาขายหน้าแค่นี้ครับเพราะว่าราคาที่ได้มันไม่สมกับที่ควรจะได้ครับเราไปลองพร้อมเลยครับจาก สองพันสามร้อย จะกลายเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน หรือเปล่าครับผมพูดเพื่อจะกระแทกและตั้งใจทำทุกคอนเทนต์นะครับเพราะว่าผมอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงครับอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงครับถ้าคุณยังเป็นเดิมๆกดลูกค้าแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับต่อไปร้านคุณมีผลกระทบแน่นอนครับเพราะทุกวันนี้ร้านก็เกิดขึ้นหลายจังหวัดนะครับหลายจังหวัดนะครับแล้วก็แต่ละจังหวัดไม่ใช่มีแค่ร้านเดียวครับ ผมยกตัวอย่างง่ายนะครับขนาดร้านทองคุณหนึ่งอำเภอยังมีตั้งห้าหกร้านครับแล้วถ้าต่อไปเกิดร้านอย่างผมขึ้นเยอะๆนะครับผมว่าคุณอาจจะดับได้นะครับคุณอาจจะดับได้นะครับคุณอาจจะได้แค่ขายแล้วก็ไม่ได้ซื้อคืนนะครับ คุณอาจจะได้แค่ขายแล้วไม่ได้ซื้อคืนนะครับแล้วต่อไปลามไปเรื่อยๆครับคนที่ทำแบบนี้หรือว่ามันช่างของผมเขาอาจจะทำทองรูปพรรณขายเองก็ได้ครับแล้วเปอร์เซ็นต์ที่แน่นอนครับซื้อคืนที่แน่นอนครับถึงตอนนั้นคุณอาจจะเดือดร้อนแบบสุดๆก็เป็นไปได้นะครับเตือนด้วยความไม่หวังดีครับเตือนด้วยความไม่หวังดีครับ การหลอมหน้าแบบนี้นะครับหลายคนสงสัยว่าทำไมมันถึงได้ราคาเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะเราเช็คเปอร์เซ็นต์แล้วคำนวณตามเปอร์เซ็นต์ที่เหลือให้คุณนะครับถ้าหน้าของคุณมีเปอร์เซ็นต์ทองเยอะคุณก็ได้ราคาดีครับการคำนวณของเรานะครับก็ง่ายๆครับคุณนำราคาทองคำแท่งตั้งครับ เดี๋ยวมาคุยต่อครับปล่อยน้องหลอมสักพักครับ คราวนี้เราจะพาคุณมาดูฝ้านาคนะครับเรามาดูฝ้านาคครับก่อนที่จะอธิบายต่อไปครับปล่อยเลยน้องปล่อยเลย เรียบร้อยครับแบบนี้เรียกว่าฝ้านาคครับถ้าหลอมแล้วเป็นแบบนี้นะครับโอกาสที่จะเป็นนาคสูงครับคำว่านาคนะครับไม่มีแร่ธรรมชาติเกิดจากการนำทองแดงมาผสมกับทองนะครับส่วนจะผสมทองกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้แล้วแต่คนทำนะครับมันก็จะมีผสมส่วนผสมหลักๆคือทองแดงแล้วก็เงินแล้วก็ทองสามตัวนี้ครับนาคไม่มีแร่ธรรมชาตินะครับวิธีคิดการคำนวณราคาทองครับถ้าคุณอยากรู้ว่าร้านที่คุณจะไปขายเขาจริงใจคุณหรือเปล่าบอกว่าไม่หักแล้วแอบหักหรือเปล่าครับวิธีคิดง่ายมากครับวิธีคิดง่ายมากเลยครับคุณแค่เอาราคาทองคำแท่งตั้งนะครับทองคำแท่งแต่ละวันแต่เวลาตั้งนะครับแล้วคุณก็คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ที่เขาเช็คได้ครับแล้วมันจะออกมาเป็นต่อบาทครับต่อบาทได้บาทเท่าไหร่แล้วคุณก็เอามาหารด้วย สิบห้าจุดสองสี่ ครับแล้วคุณก็เอา ที่ได้นะครับราคาที่ได้ไปคูณด้วยน้ำหนักทองคุณว่ามีกี่กรัมครับถ้าเขาไม่หักคุณเลยนะครับคุณต้องได้ราคาที่คุณคูณได้ครับถ้าน้อยกว่านี้นั่นแสดงว่าเขาแอบหักคุณนะครับแต่เขาทำคอนเทนต์ว่าไม่หักแต่แอบหักครับทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้ครับมีหลายคนชอบมาฝากร้านและชอบมาโชว์ร้านนู้นร้านนี้ครับก็เลยขอสักหน่อยครับถ้าคิดแบบผมแล้วได้เท่าที่ผมก่อนที่ผมจะหักนั่นแสดงว่าร้านนี้เขาไม่หักจริงๆนะครับถ้าคุณดูคอนเทนต์นะครับแต่ถ้าคิดแล้วได้น้อยกว่าที่ผมบอกนั่นแสดงว่าเขาแอบหักคุณนะครับแล้วคุณไม่รู้เขาไม่หักให้เห็นครับหลายคนชอบว่าผมหักนู่นหักนี่ครับผมแสดงว่าผมหักผมแสดงให้เห็นคุณเห็นเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าคุณอยากรู้ว่าเขาหักหรือเปล่าก็ลองคำนวณตามที่ผมบอกนะครับถ้าเขาแอบหักขนาดออกสื่อยังแอบหักแล้วถ้าหลังร้านมันจะเหลือเลยครับขอพูดสักหน่อยครับ ดูจากสีแล้วเปอร์เซ็นต์ไม่น่าขึ้นเราไปดูพร้อมกันเลยครับ คุณนับก่อนนะครับผมจะบอกยอดครับ
ห้าร้อย
หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบแปด ยอดทั้งหมดครับเดี๋ยวขอสรุปราคาสักหน่อยนะครับโอเคครับ
พี่ขอบคุณมาก
เรามาสรุปราคาไปพร้อมครับสำหรับนาคเส้นนี้หลอมแล้วเช็คได้ สามสิบห้าจุดสองสี่ มีเงินผสมอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีทองแดงผสมอยู่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนมากนาคเขาจะเอาทองแดงผสมเยอะกว่าทองนะครับน้ำหนักหลังหลอมเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหนึ่งสี่ ได้กำละ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด บาทยอดรวมคือ หนึ่งแสน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันแปดสิบสาม บาทหักของผมแล้วเหลือ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบแปด บาทถ้าคุณดูเงินที่เหลือสามารถเดินทางมาหาผมได้เลยครับร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่หนึ่งเรียกว่าร้านไทยมาวินอาจจะเข้ายากสักนิดและออกยากสักหน่อยนะครับมาบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินเองครับเราจะถามความรู้สึกของ เอฟ ซี สักหน่อยครับคุณรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกเอ่อดีใจมากๆครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับแค่นี้ก็พอแล้วครับให้ออกหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ